โอเคครับ หลังจากเราปรุงไปได้สักพักนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะมาจิ้มพอนะครับบอกแคบน้อยๆนี่ครับ จิ้มพอนะครับ โอ้ปลาเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวขอจิ้มมันตะตีตูนนี่เนาะว่าเปื่อยก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้หู้กันเนาะ ไปครับ ห่อนหน่อยนะครับนี่นะ <laughs> นี่ครับจิ้มนะครับผม จางเกียร์นั่นนะครับ อย่างอื่นมอสครับผม เดี๋ยวเติมเกลือหน่อยครับ โอเคครับ หลังจากเราปรุงไปได้สักพักนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะมาจิ้มพอนะครับ บอกแค่น้อยๆนี่ครับ จิ้มพอนะครับ โอ้ปลาเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวขอจิ้มมันตะตีตูนนี่เนาะว่าเปื่อยก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้หู้กันเนาะ ไปครับ ห่อนหน่อยนะครับนี่นะ <laughs> นี่ครับจิ้มนะครับผม จางเกียร์นั่นนะครับ อย่างอื่นมอสครับผม เดี๋ยวเติมเกลือหน่อยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ปะกันมานะครับใน Copy Family นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูนะครับ นั่นก็คือแกงตูนใส่ปลานะครับผม เย่ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้เรามาแนะนำวัตถุดิบกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ วัตถุดิบของเขาก็จะมีนี่ครับ อันดับหนึ่งครับ ตูนครับผมนี่ เป็นตูนที่ผมมันปอกเปลือกแล้วก็อันฉีกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ใจวิธีฉีกครับบัดซอยนะครับบัดหั่นเพราะว่ามันจะได้บรรยากาศของอัน การกินเหมือนๆกันเนาะเนี่ยเวลาเขาปอกเนี่ยเขา จะต้องแบบฉีกออกมานะครับ ฉีกออกมาเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ถ้าเขาซอยเนี่ยมันมันจะบ่ค่อยน่ากินตัวใดนะครับ ถ้าเขาฉีกนี่มันจะน่ากินนะครับนี่ครับ อันนี้เศษมันก็เก็บออกนะครับผมโอเคครับ ไปต่อเลย อันดับแรกนะครับ นั่นก็คือตูนนะครับ นี่ครับผมต่อไป ปลาครับ วันนี้ วัตถุดิบของเขาก็คือปลาปลาสวายนะครับ พอดีไปซื้อปลาช่อนแล้วมันบ่มีนะครับ ก็เลยใส่ปลาสวายแต่นะครับ จะใส่ปลานิ้นปลาดุกอย่างก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเนาะต่อไป นี่ครับ เครื่องโคของเขาก็จะมีนะครับหนึ่ง ขมิ้นสดนะครับ นี่นี่ นี่ครับผมขมิ้นสด อันนี้ขอได้รับความขอบคุณจากอันชาหิมเหมืองนะครับ เปิ่นจัดทือนะครับผมขอบคุณครับ ต่อไปกระเทียม กะปิเนาะแล้วก็ พริกหนุ่มพริกแดงหอมแดง จะไคร้นะครับนี่ พริกหนุ่มนี่คือใส่นี่คือว่าอันเพิ่มความสวยงามนะครับเพิ่มสีสันเนาะตำแบบมะโรโคคากพอละไม่ต้องตำเรียกล่ำนะครับเดี๋ยวมันจะบ่น่ากินเนาะ อ่าต่อไปเลยอันนี้ปิดท้ายครับ ใบแมงลักนะครับผมอันนี้ปัจจัยอันก้อมก้อขาวนะครับเป็นใบแมงลักนะครับใบใหญ่ๆนะ แต่ก็ใจแตนกันได้ครับผมต่อไปเลยครับ โอเคครับกำเดียวเขาก็จะเอาเครื่องนี่ไปซอยแล้วก็อันเอาไปโขกในโคกเนาะ โขกเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอามา ใส่หม้อเนาะตั้งตั้งหม้อละไว้เลยเนาะเดี๋ยวเขาเอาไปโขกก่อนเนาะไปต่อเลย นี่นะครับเพิ่มเติมก็จะมีนะครับนี่ครับผม ส้มปอยนะครับนี่ไปเก็บมาสดๆนะครับจากต้นครับผมนี่ ใจเป็นความเปรี้ยวนะครับเพราะว่าอัน แกงอันตูนนี่ต้องส้มๆหน่อยเนาะเขาจะใส่อันแตนมะนาวนะครับแต่ถ้ามันแบบเปรี้ยวเดี๋ยวเขาก็ใส่มะนาวเพิ่มนะครับนี่ส้มปอยครับ ส้มปอยหนามนะครับผมเอาละครับอันนี้เขาก็จะโขลกนะครับผม จะไคร้นะครับกระเทียมแล้วก็เกลือนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะเอาของ อ่อนใส่เนาะนั่นก็คือพริกครับผมใส่พริกไปครับนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าครับผมใส่พริกไปครับ มักเผ็ดก็ใส่นักนะครับถ้าไผ่บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆนะครับผมแต่นี่มักเผ็ดน้อยนะครับนี่ครับใส่ถึงพริก พริกใหญ่นี่เขาจะเพิ่มสีสันนะครับตามหมอกมันโลโคคากเนาะ ครับใส่ลงไปครับ นี่ครับใส่ลงไปครับครับเราจะโขลกต่อไปนะครับครับผมโขลกเลย ครับใส่กะปิไปนะครับ นี่ครับกะปิครับ เราจะโขลกสักกำนะครับผม ต้องที่เคียงครับแล้วโขลกนะจะได้น้ำมันจะได้เข้มข้นหอม สำคัญแล้วนะครับการแยกขีดนี่ต้องใส่ใจลงไปนะครับไม่ต้องฟังครับผม แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆครับ ต้องใส่ใจครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเอาห้ามาใส่หน่อยเนาะครับผมต่อไปเลย นี่ครับพอพริกหมกได้หมดโลโคคาครับ เราก็จะใส่ห้าลงไปนะครับใส่น้ำใส่อันปลาห้าลงไปหน่อยเนาะ คัดเอากระตินพอแล้วเนาะนี่ครับ เทเทเอาตินลงไป ไม่ต้องเอาหน้ามันลงไปเนอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม นี่ปอ อ่าครับผม ตำไปมันสกำนะครับให้มันเข้ากันเนาะนัวๆเนาะ เดี๋ยวเขาก็ไปต้มเนาะ นี่ครับ สูตรเด็ดนะครับนี่นะสูตรเข้มข้นแล้วนะผม
ว้าว
เข้มข้นเดี๋ยวนี้แบบนี้แล้วครับผมไปต่อเลย ครับผมพอเขาโขลกพริกเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะเอาน้ำพริกตั้งหม้อไว้นะครับน้ำห้อนแล้วเขาก็จะเอาพริกใส่นะครับนี่ครับ นี่ครับผม พริกที่เขาโขลกไว้นะครับนี่สูตรเข้มข้นแน่นอนครับพริกแกงนี่นะ ว้าว นี่ครับผม นี่ครับเขาก็ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปในหม้อเลยครับผม ใส่ลงไป ครับดูในหม้อครับผมดูในหม้อเลย นี่ครับผม แต่ น้ำพริกโคกในฝั่งล่างนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำใส่เนาะเป็นน้ำล้างโคกเนาะสูตรเด็ดนะครับผมไปต่อเลยรอน้ำเดือดครับผม ครับพอน้ำมันเดือดนะครับเขาก็จะใส่ปลาลงไปนะครับนี่น้ำล้างโคกนะครับใส่ลงไปเลย นี่ครับผม ทีเด็ดนะครับเดี๋ยวเราจะปลาใส่นะครับ นี่ครับวันนี้ปลาเขาคือ ปลาสวายนะครับนี่ครับมันๆเลยครับผมใส่ได้นะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ตีนใหญ่ๆเลยครับผม นี่ครับ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ เพราะว่า ปลามันตีนใหญ่เนาะ นี่ครับผมใส่ไปเลยครับตีนใหญ่ๆเลยนี่ คนตีนคนตีนก็อิ่มแล้วครับผม <laughs> นี่ครับใส่ลงไป ครับผม นี่ ครับ เดี๋ยวรอให้มันปลามันสุกสักคำนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาอัน ตูนมาใส่เนาะครับผมเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดกันครับผมไปต่อเลยโอเคครับผมพอเขาใส่ปลาไปได้สักพักนะครับพอน้ำมาเดือดแล้วเนาะเขาก็จะมาใส่นี่ครับ ตูนนะครับใส่ลงไปเลยครับผม นี่ครับ ถ้าเขาใส่อัน ปลาช่อนหรือว่าปลานิลนะครับมันจะสุกเร็วเนาะคือเขาใส่ตูนก่อนนะครับแต่วันนี้เขาใส่ปลาสวายนะครับมันจะสุกจ้านะครับเพราะมันเป็นปลาหนังเนาะเขาก็จะอันใส่พร้อมกันครับตูนแล้วนะครับเขาจะใส่ปลาก่อนเนาะแต่ถ้าเป็นปลา นิล ปลาช่อนหรือว่าปลาอย่างที่มันสุกเร็วๆนะครับให้เขาใส่ตูนก่อนนะครับตุ๋นตูนให้มันเปื่อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ใส่อันปลามันรุนเนาะแต่วันนี้มันเป็นปลาหนังครับเขาก็เลยใส่ปลาก่อนเนาะโอเคครับเขาก็ใส่ตูนไปเลยนะครับ ไล่ๆกันไปเลยครับผมนี่ครับ ตูนนี่ก็จะผมจะบิดไว้ปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เหมาะครับผม หวานนี่นะ เดี๋ยวเขาอันน้ำเดือดแล้วเขาก็จะมาปรุงเครื่องเนาะ โอเคครับ ครับพอเขาใส่ผักลงไปนะครับเขาก็จะใส่อันนี้นะครับนี่ครับทีเด็ดนะครับส้มปล่อยนะครับส้มปล่อยหนามครับใส่ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอากั้นออกเนาะเดี๋ยวรอให้มันเปื่อยกันเนาะ นี่เป็นความเปรี้ยวนะครับแกงมันก็จะต้องเปรี้ยวนิดๆนะครับนี่เขาใส่ละไปเลยครับนี่ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวมันก็จะเปื่อยพอเดียวมันนะครับผมนี่ครับผม ปิดฝาแล้วก็ไปต่อเลยครับ เอาละครับหลังจากที่เขาอัน ใส่ผัก แล้วก็ใส่อันซุปปอยไปได้สักกำนะครับประมาณสิบนาทีนะครับเขาก็มาเปิดฝาพอนะครับว่าเปื่อยหรือยังเนาะเปิดฝาครับ โอ้โหครับผมนี่ครับ ส้มปล่อยอย่างเขากับเปยยุ่ยหมดแล้วนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเขาก็จะมาปรุงรสนะครับปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับไผ่มักเค็มก็ใส่เค็มเนาะไผ่มัก ส้มก็ใส่ส้มเนาะนี่ครับผมโอ้ปลาแหลวมาแล้วก็นี่ ดีนะปลาเขาตีนใหญ่หน่อยนะครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับปลาครับ ว้าวอันนี้เอาออกมาครับอันนี้กินมาได้นะครับผม โอ้ห่อน นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้ออกออกก่อนนะครับ นี่ครับ การส้มปล่อยนะครับโอ้ย ครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาก้านนี้ออกนะครับก้านส้มปล่อยนี่กินมาได้เนาะ เดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสในการกินเนาะเอาเอากับใบมันเนาะ นี่ครับ เก็บออกครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเขาก็จะเอาก้านมันออกเนาะเขาก็จะเหลือไว้กับอันใบมันกับอันยอดมันเนาะ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวเขาก็จะมาปรุงรสกันนะครับผมเดี๋ยวเขาจะใส่อย่างพ่อเดี๋ยวเขาจะบอกกันต่อไปแล้วเนาะครับเขาก็จะมาปรุงรสกันนะครับนี่เขาก็จะใส่นี่ครับ ผงปรุงรสนะครับนี่ครับพอน้ำในหม้อครับ ผงครับเอาใส่ตามความเหมาะสมนะครับนี่ครับผมก็ใส่ไปครับ ครับ ผงปรุงรสเนาะ เสร็จแล้วก็จะใส่ผงนัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาจิ้มพอเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรากวนสกำเนาะเดี๋ยวเรามาจิ้มพอเนาะ ครับไปต่อเลยโอเคครับหลังจากเราปรุงไปได้สักพักนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาจิ้มพอนะครับเบาแก๊สหน่อยเนาะ นี่ครับจิ้มพอนะครับ โอ้ปลาเลยนะ
ว้าว
นี่ครับเดี๋ยวขอจิ้มมันตะตีตูนี่เนาะว่าเปื่อยก่อนเนาะเดี๋ยวจะได้หู้กันเนาะ ไปครับ ห่อนหน่อยนะครับนี่นะ <laughs> นี่ครับจิ้มนะครับผม จางเกียร์นะครับอย่างอื่นมอสครับผมเดี๋ยวเติมเกลือหน่อยครับ ครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเด็กชายภูเบศนะครับผมวันนี้จะมาเป็นนักชิมให้กับเรานะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับ แกงตูนใส่ปลานะครับวันนี้ใช้ปลาสวายนะครับครับเด็กชายภูเบศจะชิมให้กับเรานะครับผมชิมนะครับ ครับผม ใส่ตูนด้วยครับครับผมน้ำนิดนึงโอเค ขออนุญาตใช้มือนะครับครับผม โอ้โหใส่ปากไปนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม รสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม ครับดูนะครับเคี้ยวอยู่ เป็นไงครับเป็นไงครับ
สุดยอดมะเขือเทศครับยอดมะเขือเทศครับยอดมะเขือเทศครับ
โอ้โห วันนี้สุดยอดมะเขือเทศเลยสงสัยหิวข้าวนะครับ วันนี้ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
แล้วก็เปรี้ยวครับ
เปรี้ยว
แล้วก็เผ็ดครับแค่นี้ครับ
เผ็ดครับผมแค่นั้นเนาะ ปลาเป็นไงครับนุ่มไหมครับปลา
พอใช้ได้ครับ
แล้วตูนนะครับ ตูนนี้ สุกพอดีไหมครับ
ความนุ่มแล้วก็หอมนิดหนึ่งครับ
ครับ มีความหอมของอะไรครับ
หอมของตูนด้วยครับ แล้วก็มีความนุ่มของปลาด้วยครับ
อ๋อครับผมการันตีแล้วครับ กับเด็กชาย เดี๋ยวให้ลองชิมอีกสักคำครับผม ใส่ข้าวนะลูกใส่ข้าว ให้เด็กชายชิมอีกสักคำนะครับผม นี่ครับ ครับผม ครับ อืมครับผมชิมไปแล้วนะครับ ยอดวิวถล่มทลายนะครับ วันนี้ เดี๋ยวให้เด็กชายภูเบศชิมไปสักพักนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าใคร
ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ กับ Copy Family นะครับ
นี่วันนี้ครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสำหรับช่อง Copy Family ด้วยนะครับผม เมนูหน้าเราจะมาทำอะไรให้ชมกันอีกนะครับ ไว้รอติดตามกดติดตามไว้เลย เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะเอาเมนูอะไรดีๆ อร่อยๆ มาฝากนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย